สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการบันเทิงระดับโลกมาอัปเดตกันครับค่ะ เรื่องราวที่ทำให้แฟนคลับทั่วโลกแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน กับการปรากฏตัวอย่างสุดเซอร์ไพรส์ของซูเปอร์สตาร์สาวหนึ่งเดียวคนนี้ ลลิษา มโนบาล หรือที่เรารู้จักกันในนามลิซ่า blackpink ณ ใจกลาง hollywood เมืองแห่งดวงดาว los angeles สหรัฐอเมริกา ซึ่งการปรากฏตัวในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวงการโทรทัศน์อเมริกัน นั่นคือช่วงสุดสัปดาห์ของงานประกาศรางวัล Emmy Awards นั่นเองครับค่ะ ภาพของลิซ่าที่ถูกเปิดเผยออกมา สร้างความฮือฮาไปทั่วทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย โดยเธอได้เข้าร่วมงานเลี้ยงการกุศลสุดพิเศษก่อนวันงานประกาศรางวัลจริง ซึ่งงานนี้มีชื่อว่า The Night Before เป็นงานเลี้ยงระดมทุนประจำปีครั้งที่ สิบเก้า ขององค์กรที่ชื่อว่า MPTF หรือ Motion Picture and Television Fund ซึ่งเป็นกองทุนที่ให้ความช่วยเหลือบุคลากรในวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ เรียกได้ว่าเป็นงานที่รวมเอาดาวเด่นของวงการ hollywood ไว้มากมาย ทั้งผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ในปีนี้ นักแสดงแถวหน้า ผู้กำกับชื่อดัง และเหล่าผู้ทรงอิทธิพลในอุตสาหกรรมบันเทิงอเมริกัน การที่ลิซ่าได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานระดับนี้ ถือเป็นการตอกย้ำสถานะ global icon ของเธออย่างแท้จริง และเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า อิทธิพลของเธอได้ขยายขอบเขตไปไกลกว่าวงการดนตรีแล้ว บรรยากาศภายในงานนั้นอบอวลไปด้วยความหรูหราและพิเศษสุดๆ จัดขึ้นในสถานที่สุด Exclusive ใน los angeles ค่ำคืนนั้นเปรียบเสมือนการรวมตัวของเหล่าบุคคลสำคัญในวงการโทรทัศน์อเมริกัน เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จตลอดทั้งปีที่ผ่านมา และที่สำคัญคือการร่วมกันระดมทุน เพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมอาชีพในวงการ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังที่เกษียณอายุไปแล้ว หรือบุคลากรที่ต้องการความช่วยเหลือด้านสุขภาพ การเงิน และสังคมสงเคราะห์ MPTF เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวงการ hollywood การจัดงาน MPTF The Night Before จึงเป็นเหมือนค่ำคืนแห่งการให้ และการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ก่อนจะถึงวันตัดสินรางวัลเอมมี่ที่ทุกคนรอคอย สิ่งที่ทุกคนตื่นเต้นและยืนยันได้ว่าลิซ่าเข้าร่วมงานนี้จริง ๆ ก็คือภาพถ่ายของเธอที่ปรากฏบนโซเชียลมีเดีย โดยหนึ่งในนั้นคือภาพถ่ายที่เธอถ่ายร่วมกับบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพถ่ายกับนักเต้นละตินและบอลรูมมืออาชีพ ซึ่งเป็นทั้งนักดีไซน์ท่าเต้น นักแสดง และนักร้องชาวอเมริกันที่โด่งดัง การที่ศิลปินต่างแขนงได้มาพบปะและถ่ายภาพร่วมกันในงานระดับนี้ ยิ่งแสดงให้เห็นถึงเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่น่าทึ่งของลิซ่าในเวทีระดับโลก นอกจากนี้ยังมีภาพที่เธอถ่ายร่วมกับนักแสดงหญิง และนักแสดงตลกชาวอเมริกันมากความสามารถท่านหนึ่ง ซึ่งได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ด้วย การปรากฏตัวเคียงข้างบุคคลที่ได้รับการยอมรับในระดับรางวัลเอมมี่ ยิ่งทำให้เกิดคำถามและการคาดเดาไปต่างๆ นานาว่า นี่อาจจะเป็นการปูทางไปสู่อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้สำหรับลิซ่าในอนาคตหรือไม่ และแน่นอนว่าสิ่งที่ทุกคนจับตามองมากที่สุดก็คือลุคของลิซ่าในค่ำคืนนั้นครับค่ะ เธอปรากฏตัวในชุดเดรส สีขาวบริสุทธิ์จากแบรนด์ดีไซเนอร์ชื่อดังอย่าง Francesco Scognamiglio คอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นชุดที่ยังไม่มีใครได้เห็นมาก่อน เป็นการเผยโฉมลุคใหม่ล่าสุดที่ส่งตรงจากรันเวย์สู่พรมแดง hollywood โดยลิซ่าเป็นคนแรก ตัวชุดโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความสง่างามและความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เนื้อผ้ามีความพลิ้วไหว แต่ก็มีโครงสร้างที่ชัดเจน ขับเน้นรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของเธอออกมาได้อย่างน่าทึ่ง การเลือกสวมชุดสีขาวล้วนของเธอในค่ำคืนนี้ เปรียบเสมือนการประกาศศักดาอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังท่ามกลางเหล่าดารา hollywood ที่แต่งกายด้วยสีสันฉูดฉาด ลิซ่ากลับเลือกความเรียบโก๋ที่สะกดทุกสายตาทำให้เธอดูโดดเด่นราวกับนางฟ้าที่ลงมาเยือนใจกลางเมืองแห่งดวงดาว สไตล์การแต่งหน้าและทำผมก็ถูกรังสรรค์มาอย่างประณีต เน้นความงามแบบธรรมชาติ แต่แฝงไว้ด้วยความหรูหราทำให้ลุคโดยรวมของเธอนั้นสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ และได้รับการชื่นชมจากสื่อแฟชั่นทั่วโลกในทันที ประเด็นที่น่าสนใจและทำให้การคาดเดาเรื่องการเข้าร่วมงานเอมมี่ของลิซ่ามีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ การที่มีผู้สังเกตเห็นว่า ภายในงาน MPTF นี้มีนักแสดงจากซีรีส์สุดฮอตที่กวาดรางวัลมาแล้วทั่วโลกอย่าง The White Lotus อยู่ในงานด้วยหลายคน ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เป็นที่รู้กันดีว่าลิซ่าเป็นแฟนตัวยง และเธอกำลังจะเข้าร่วมแสดงในซีซั่นที่ สาม ที่จะถ่ายทำในประเทศไทย การที่เธอได้ปรากฏตัวในงานเดียวกับทีมนักแสดงนำจากซีรีส์เรื่องนี้ทำให้หลายคนมองว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่การเข้าร่วมงานปาร์ตี้ธรรมดา แต่อาจจะเป็นการพบปะพูดคุยกับทีมงานและนักแสดงคนอื่นๆ อย่างเป็นทางการเพื่อสร้างความคุ้นเคยก่อนการถ่ายทำจะเริ่มขึ้นหรือไม่ หรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่า เธอคือส่วนหนึ่งของครอบครัว เอช บี โอ และวงการโทรทัศน์ hollywood อย่างเต็มตัวแล้วหรือไม่ก็ได้ครับ และสถานที่หลักที่เราจะคอยติดตามกันก็คือ พรมแดงที่มีชื่อเสียงระดับโลก นั่นคือ Primetime Emmy Awards ซึ่งเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่และมีเกียรติที่สุดของวงการโทรทัศน์อเมริกันนั่นเองครับค่ะ หากเป็นเช่นนั้นจริง นี่จะถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ไม่ใช่เฉพาะตัวลิซ่าเองนะครับค่ะ แต่สำหรับวงการ kpop ทั้งหมดเลย ที่ศิลปินชาวเอเชียคนหนึ่ง สามารถก้าวไปยืนอยู่บนพรมแดงระดับโลก ที่เทียบเท่ากับนักแสดง hollywood แถวหน้าได้อย่างสง่างาม ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าถ้าลิซ่าปรากฏตัวบนพรมแดงเอมมี่จริง ๆ สื่อทั่วโลกจะให้ความสนใจมากขนาดไหน ลุคพรมแดงของเธอจะกลายเป็นไวรัลภายในไม่กี่นาที และชื่อของเธอจะถูกพูดถึงในทุกสำนักข่าวบันเทิง นี่คือการเปิดประตูบานสำคัญ ที่จะนำพาเธอไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในวงการแสดง hollywood อย่างเต็มรูปแบบ การที่เธอได้ก้าวเข้ามาอยู่ในแวดวงของคนที่สร้างสรรค์ผลงานระดับเอมมี่ มันคือการพิสูจน์ให้เห็นว่า เธอไม่ได้มีดีแค่เป็นไอดอลนักร้องนักเต้น แต่เธอยังมีศักยภาพและความสามารถที่จะเป็นนักแสดงระดับโลกได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าท้ายที่สุดแล้ว เราอาจจะยังไม่เห็นเธอในงานประกาศรางวัลหลักในครั้งนี้ แต่เพียงแค่การที่เธอได้เข้าร่วมงาน pre-party ที่สำคัญอย่าง MPTF The Night Before ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าภาคภูมิใจอย่างที่สุดแล้วครับค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงการยอมรับที่วงการบันเทิง hollywood มีต่อเธอ แสดงให้เห็นถึง connection ที่ไม่ธรรมดา และเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า โลกกำลังจับตามองทุกย่างก้าวของเธออย่างใกล้ชิด การได้เห็นภาพบรรยากาศที่ลิซ่ามีความสุข ได้พบปะพูดคุยกับผู้คนในวงการที่เธอชื่นชม มันก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่าสำหรับแฟนคลับแล้วครับค่ะ ดังนั้นไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ลลิษา มโนบาล คือดาวที่ส่องสว่างอย่างเจิดจรัสบนเวทีโลกอย่างแท้จริง เธอคือผู้หญิงที่ทำลายทุกกำแพง และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการอยู่เสมอ เราคงต้องมารอลุ้นกันต่อไปครับค่ะ ว่าเราจะได้เห็นเซอร์ไพรส์อะไรจากเธออีกในอนาคต แต่ที่แน่คือการเดินทางใน hollywood ของเธอเพิ่งจะเริ่มต้นเข้านั้น และมันจะต้องเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้น และยิ่งใหญ่สมกับเป็นเธออย่างแน่นอน ตอนนี้เหล่าแฟนคลับทั่วโลกก็ต่างตื่นเต้นและส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลาม โซเชียลมีเดียลุกเป็นไฟด้วยแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับเธอ และทุกคนก็ต่างเฝ้ารอที่จะได้ชื่นชมความสำเร็จในก้าวต่อไปของเธออย่างใจ